สวัสดีครับ ได้หยังมาฝากมาตอนมื้อนี้ อ๋อบวบหอมครับพี่น้องครับเนี่ย อืม เอากินไปน้ำคุยไปน้ำพี่น้องครับ เออแจ่ว โอ้ยมะนาวหอมพี่น้องครับว่า อืม นี่แนวหมักบ่มัด อืม อืม ปลาทอดกรอบ อืม ว่างเลยครับ จำแต่แก้วก็แล้วคาบเขาแล้วพี่น้องคันนี้หิวมาก เอา เอากลางออกจังน้อยนะเถอะ ไม่นี่ละลองกลางๆนี่ อืม สำหรับน้ำ พริก อืม กลางเลยละ ดอก <coughs> ดอกจูมพี่น้องแซ่บ หอม เปลี่ยนสองหวังเลยมือเนี่ย งานอยู่ทางพุ่น ทางพุ่นเบิดไปสองตัว ยังอยู่สาม มาพี่น้อง เปิดไม่หมดหรอ มาพี่น้องมา โอ้ นี่ ปลาสดๆเด้อพี่น้องนี่ ผมทอดบ่ได้ตากแดดเด้เนี่ย ใส่ตู้เย็นออกมาแล้วก็ทอดเลย ใส่กระทะร้อนๆโอ้ อืม อยู่ในบ้านแมงวันหลายพี่น้อง อืม อืม มาเด้อปู นั่งถึงฐานศาลพระภูมิเลยมัน <laughs> มาเด้อยาครับ ทอดปลา อืม คุณผู้ชมน้ำ อืม อืม เขาง่ายเด้อพี่น้องยามมื้อเช้าอืม แดดกำลังมา อืม โอ้ไข่พร้อมพี่น้องตัวนี้ โอ้ อืม มาแล้วมาแล้ว อืม ไข่เต็มท้องเลย อืม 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 เย็นดีตลอด ได้โฮมกันแดด ข้างรถ เอา โอ้ โอ้แซ่บพี่น้องครับ ก็จะเป็นคลิป ทอดปลานะครับแล้วก็ลวกยอดฟักทองพี่น้องครับบวบ แซ่บพี่น้องครับกินแบบนี้แหละ <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ครับคลิปพอดียังไงก็อดสาเบิงให้แน่เด้อครับเด้อฝากกดติดตามนำแน่ ขอบคุณหลายๆครับที่เขาสองพัน ไปเลยนะครับผู้ติดตามผมเงินหลายนะครับ ยุ่งเทียบผู้ติดตามบ่ขึ้นพี่น้องผมมาอยู่บ้านผู้ที่ผู้ติดตามผมขึ้น ผมก็ขอบคุณนะทุกพื้นที่ทุกสาขาอาชีพครับพี่น้องครับที่ ให้ไว้วางใจนะยังใจเย็นกับผมอยู่ครับผม ก็สร้างรายได้แล้วแหละครับผมแต่ว่า ก็บ่ได้หลายนะพี่น้องก็เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับนะเหรียญ สองมือสามมือได้เหรียญหนึ่งนะครับพี่น้องครับ <laughs> ขอบคุณครับที่รับชม